เราตั้งใจที่จะให้ธุรกิจนี้ขับเคลื่อนพร้อมๆกับการสร้างประโยชน์ให้กับสังคม สร้างประโยชน์ให้กับสิ่งแวดล้อม โดยกำไร 100% เนี่ยเราคืนสู่สังคมเนี่ยทั้งหมด เราจะคืนอยู่ในรูปแบบของการส่งเสริมเกษตรกรด้วยการลงไปให้ความรู้สามารถปลูกในระบบเกษตรอินทรีย์ ข้าวในประเทศไทยเนี่ยมีความหลากหลาย แล้วก็ข้าวแต่ละชนิดเนี่ยมีบุคลิกภาพที่แตกต่างกัน แต่ว่าสิ่งที่ศาลานาให้ความสำคัญเนี่ยเรามองว่าข้าวต้องอร่อย ต้องมีประโยชน์ และข้าวเนี่ยจะต้องเป็นออร์แกนิก 100% สำหรับศาลานาเองเนี่ยเรามีข้าวอยู่ 3 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 กลุ่มของข้าวขาว ทุกคนคงจะรู้จักดีก็คือมะลิ 105 ซึ่งเป็นข้าวที่เราไปส่งเสริมในพื้นที่ที่เหมาะสมต่อการเพาะปลูกในเขตพื้นที่ภาคอีสาน กลุ่มที่เป็นข้าวสีก็จะประกอบไปด้วยข้าวหอมมะลิแดง และข้าวมะลินินสุรินทร์ซึ่งเป็นข้าวที่มีผิวสีแดงและผิวสีม่วง กลุ่มสุดท้ายนะครับเป็นกลุ่มข้าวที่เรา blend ซึ่งเรา blend ข้าวทั้งหมด 5 สายพันธุ์ ข้าวกลุ่มนี้ถือว่าเป็น signature ของศาลานาได้เลย เพราะว่าคุณค่าทางสารอาหารเนี่ยหลากหลายไปด้วย ก็เปรียบเสมือน 1 วิตามินรวม ปัจจุบันเนี่ยเราพัฒนาข้าวขึ้นมาใหม่ ผ่านรูปแบบของเครื่องดื่มชงร้อนชื่อว่าแอนโทรพัทนะครับ ก็เป็นนวัตกรรมแปรรูปโดยใช้ผงผิวข้าวสีเข้มจากมะลินินซูลิน สกัดออกมาเป็นสารที่ชื่อว่าแอนโทไซยานิน ผสมไปกับตัวเครื่องดื่มชนิดนี้ ซึ่งจะให้ประโยชน์ของการต้านอนุมูลอิสระรวมถึงการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี และล่าสุดเนี่ยเราก็ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวบดสำหรับเด็กที่อายุ 6 เดือนขึ้นไป เราเชื่อว่ามื้อแรกเนี่ยสำคัญเสมอ เพราะนั้นข้าวบดเนี่ยคือข้าวที่มาจากธรรมชาติ อาหารที่ปลอดภัยเนี่ยจะดีกับเด็กในเรื่องของการพัฒนาการเพื่อความแข็งแรงและก็เติบโตอย่างสมวัยศาลานาเนี่ยเกิดจากเจตนารมณ์ของผู้ก่อตั้งที่อยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องอาหารที่ปลอดภัย ซึ่งเป้าหมายของศาลานาเนี่ยเราตั้งใจที่จะให้ธุรกิจเนี้ยขับเคลื่อนพร้อมๆกับการสร้างประโยชน์ให้กับสังคม สร้างประโยชน์ให้กับคน สร้างประโยชน์ให้กับสิ่งแวดล้อม การจดทะเบียนเนี่ยเราจึงจดทะเบียนอยู่ในรูปแบบวิสาหกิจเพื่อสังคม โดยกำไร 100% เนี่ยเราคืนสู่สังคมเนี่ยทั้งหมด เราจะคืนอยู่ในรูปแบบของการส่งเสริมเกษตรกรด้วยการลงไปให้ความรู้ส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยสามารถปลูกในระบบเกษตรอินทรีย์ โดยที่เราเนี่ยส่งเสริมพันธุ์ข้าวที่มีประโยชน์ที่สำคัญเนี่ยเรามีการตกลงซื้อขายของพันธุ์ข้าวล่วงหน้า โดยเราคัดพันธุ์ข้าวเนี่ยที่เหมาะสมต่อการปลูกในพื้นที่นั้นๆ โดยที่การรับซื้อเนี่ยจะดูในเรื่องของต้นทุนของเกษตรกรเนี่ยเป็นสำคัญ เพราะนั้นมันจะเป็นระบบการซื้อขายที่เป็นธรรมระหว่างศาลานากับเกษตรกร ตัวคุณภาพความปลอดภัยเนี่ยก็เป็นหนึ่งเรื่องที่เราให้ความสำคัญ เราจะมีทีมลงไปส่งเสริมให้เกษตรกรเข้าใจว่าปลูกยังไงที่เรียกว่าปลอดภัยต่อการบริโภคอะไรที่สามารถใช้แทนปุ๋ยเคมีได้ เพราะฉะนั้นเรามีมาตรฐานตัวหนึ่ง ชื่อว่าศาลานา PGS นะครับลงไปให้ความรู้และก็เป็นการทวนสอบตัวผลผลิตที่เกษตรกรปลูกให้กับทางศาลานา สุขภาพไม่ใช่แค่เทรนด์นะครับแต่สุขภาพเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอ การบริโภคข้าวอินทรีย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันในเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยไปสู่เกษตรกรที่เพาะปลูกในระบบเกษตรอินทรีย์ และช่วยในเรื่องของนิเวศสิ่งแวดล้อมของเราด้วย การขายสินค้าแบบออนไลน์และออฟไลน์เนี่ยมีข้อดีทั้งคู่ ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการขายสินค้าผ่านระบบออนไลน์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในยุคนี้ แต่ว่าความท้าทายเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะส่งข้อมูลที่ดีเนี่ยตรงกับกลุ่มผู้บริโภคที่เป็นกลุ่มเป้าหมายได้อย่างไร ในส่วนของออฟไลน์เองเนี่ยเรามองว่าเป็นช่องทางที่สำคัญเช่นกัน เพราะว่าผู้บริโภคได้เห็นได้สัมผัสได้ชิม มันคือการสื่อสารแบบ2ทาง ซึ่งเรามองว่าอันเนี้ยมันคือสิ่งที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมั่นใจว่าสินค้าเนี่ยมันมีคุณภาพหรือไม่อย่างไร ทั้งออนไลน์และออฟไลน์เนี่ยควรจะไปพร้อมๆกันนะ จากการลงพื้นที่มาได้ระยะหนึ่งเนี่ยเกษตรกรเองเนี่ยเราเริ่มเห็นความเติบโตของเขาจากผู้ปลูกข้าวเนี่ยเขาค่อยๆขยับตัวเองไปสู่ผู้ประกอบการธุรกิจชุมชนนะฮะอันนี้เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เรามองว่ามันจะนำไปสู่ความยั่งยืนได้ในอนาคต ในส่วนของผู้บริโภคเองเนี่ยเราเริ่มเห็นความตระหนักถึงความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการบริโภคอาหารที่ปลอดภัย ซึ่งก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดี ซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่เราสนับสนุนเกษตรกรอยู่ตอนนี้ ซึ่งอุปสรรคในระหว่างทางเนี่ยเรามีเจอนะครับแต่เราไม่ได้มองว่ามันคืออุปสรรคเนาะมันคือความท้าทายอย่างหนึ่งที่เราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยเรามองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมาถูกทางแล้ว ซึ่งเราเชื่อว่าถ้าเกิดโมเดลเนี้ยมันไปต่อได้อย่างมั่นคงเนี่ยและต่อเนื่องเนี่ยมันจะทำให้ประโยชน์เกิดขึ้นกับคนในรุ่นนี้ แล้วก็ประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเชื่อว่ามันจะส่งผลต่อคนรุ่นต่อไปด้วย